สวัสดีครับผมช่อง Caracat คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง Attack the Block เป็นหนังปี 2011 จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโจรกระจอกกลายเป็นผู้ปกป้องโลกถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาในช่วงวันปีใหม่ที่มีการจุดดอกไม้ไฟฉลองกันตลอดทั้งคืนและในขณะที่แซนกำลังเดินกลับบ้านเธอก็จำเป็นต้องผ่านซอยเปี่ยวที่ไม่ค่อยมีผู้คนและนั่นก็ทำให้แซนได้พบกับแก๊งเด็กแสบที่เข้ามาชิงทรัพย์สินของเธอไปรวมทั้งแหวนแต่งงานที่ไม่มีราคาอะไรพวกมันก็ไม่เว้นและแก๊งเด็กแสบพวกนี้ก็มีชื่อว่า The Block ตามชื่อแฟลตที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นก่อนที่จะมีอุกกาบาตตกลงมาใส่รถและเปิดโอกาสให้แซนสามารถหนีรอดไปได้ส่วนหัวหน้าของแก๊งเด็กแสบที่มีชื่อว่าโมเสสก็ได้เข้าไปดูอุกกาบาตลูกนั้นใกล้ๆทำให้เขาถูกเจ้าตัวประหลาดกระโดดกัดและมันก็หนีเข้าไปแอบอยู่ที่สนามเด็กเล่นด้วยความแค้นเขาเลยพาเพื่อนๆไปตามล่ามันโดยใช้ดอกไม้ไฟโยนเข้าไปในบ้านของเล่นและใช้จังหวะนี้เข้าไปรุมจัดการมันจนเจ้าตัวประหลาดแน่นิ่งไปทุกๆคนจึงดีใจเป็นอย่างมากที่สามารถจัดการกับเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ได้จากนั้นพวกเขาก็เอามันไปอวดสาวๆแต่ด้วยกลิ่นเหม็นเน่าที่ส่งออกมาก็ทำให้พวกเธอไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นักโมเสสแล้วมันกลับไปที่แฟลตเพื่อจะให้รอนพ่อค้าสมุนไพรช่วยดูว่ามันคือตัวอะไรกันแน่และที่นั่นพวกเขาก็ได้พบกับลูอิสลูกค้าคนประจำของรอนที่มาช่วยดูเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้ด้วยซึ่งรอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือตัวอะไรและแนะนำให้ไปถามเฮดหัวหน้าใหญ่สุดที่รอโมเสสอยู่ในห้องปลูกสมุนไพรแต่เฮดก็ไม่รู้เช่นกันและขอเก็บมันเอาไว้เพื่อประดับห้องจากนั้นเขาก็ส่งของผิดกฎหมายให้กับโมเสสและสั่งให้เอาไปขายให้หมดเพื่อแลกกับเงินค่าจ้าง300ปอนด์หรือประมาณ 12,000 บาทและในตอนที่แก๊งเด็กแสบกำลังจะพากันกลับไปอุกกาบาตอีกนับ10ลูกก็ตกลงมาแถวแถวแฟลตเต็มไปหมดส่วนแซนเธอแจ้งเรื่องที่ถูกปล้นกับตำรวจเจ้าหน้าที่เลยขอรูปพรรณสันฐานของคนร้ายเพื่อเป็นข้อมูลในการดำเนินคดีกลับมาที่โมเสสเขาและเพื่อนๆได้วางแผนกันว่าจะไปจัดการกับพวกเอเลี่ยนให้หมดเพื่อที่สาวๆจะได้เรียกเราว่าวีรบุรุษโดยพวกเขาจะไปตามจุดต่างๆที่อุกกาบาตตกลงมาและเมื่อไปถึงอย่างที่แรกก็ปรากฏว่าไม่มีเจ้าเอเลี่ยนอยู่ในนั้นแล้วเพราะว่ามันกำลังซุ่มโจมตีพวกเขาจากในมุมมืดทำเอาทั้ง5คนถึงกับต้องพากันหนีไปเพราะเจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวที่แล้วหลายสิบเท่าและโมเสสที่หนีแยกมาอีกทางหนึ่งก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกลุ่มแถมยังค้นเจอของผิดกฎหมายที่ซ่อนเอาไว้อีกต่างหากส่วนอีก4คนที่เหลือก็ทำได้แค่เพียงซ่อนตัวเท่านั้นและแซนที่รออยู่บนรถก็ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคนนี้แหละคือคนร้ายที่ปล้นเธอและในขณะที่เจ้าหน้าที่กำลังจะพาตัวเขาไปยังโรงพักเจ้าเอเลี่ยนก็ได้เข้ามาโจมตีใส่พวกเขาจนไม่มีตำรวจเหลือรอดเลยสักคนและจากนั้นมันก็พยายามจะพังหลังคาเพื่อเข้ามาในรถให้ได้ทำให้ทั้ง4คนที่แอบดูอยู่ต้องจุดดอกไม้ไฟ และโยนใส่มัน และในช่วงที่เจ้าเอเลี่ยนกำลังมึนงง เดนนิสก็ใช้จังหวะนี้รีบเข้าไปช่วยเหลือ โดยการขับรถตำรวจเพื่อหนีจากเจ้าเอเลี่ยนนั่นเอง ส่วนลูอิสที่กำลังจะกลับบ้าน เขาก็พบว่ารถของพ่อที่ยืมมานั้น ได้ถูกอุกกาบาตทับจนไม่สามารถขับกลับบ้านได้ ด้วยความกลัวเขาเลยรีบไปซ่อนตัวหลังพุ่มไม้ และโทรไปหารอนที่อยู่บนชั้น 19 เพื่อให้เขาใช้กล้องส่องลงมาดูว่าพื้นที่รอบๆปลอดภัยดีหรือไม่ ซึ่งรอนก็ดูไม่ค่อยแน่ใจ และบอกให้ลูอิสรีบกลับขึ้นมาบนห้องของเขาก่อน ส่วนเดนนิสเขาได้ขับรถตำรวจมายังชั้นใต้ดินของแฟลตและด้วยความรีบร้อนเขาก็ชนเข้ากับรถของเฮดจนพังยับ ซึ่งก็ทำให้หัวหน้าใหญ่ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แซนที่เห็นท่าไม่ดีเลยขอตัวลงจากรถและรีบกลับบ้านไป และก่อนที่เฮดจะลงมือสั่งสอนพวกเขา คนอื่นๆในแก๊งก็ได้ตามมาถึงพอดี และช่วยกันอธิบายว่าข้างนอกกำลังมีเอเลี่ยนออกอาละวาด แต่เฮดก็ดูไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก และคิดว่ามันเป็นข้ออ้างซะมากกว่า พวกของโมเสสจึงเหลือทางเลือกสุดท้าย นั่นคือต้องสู้เพื่อปกป้องตัวเอง แต่ก่อนจะเปิดฉากต่อสู้กัน เจ้าเอเลี่ยนก็โผล่เข้ามางาบตัวลูกน้องของเฮดไปต่อหน้าต่อตาทุกคน พวกเขาเลยใช้จังหวะนี้รีบพากันหนีไป แต่โชคร้ายที่เพรสได้ถูกเจ้าเอเลี่ยนกัดเข้าที่ขา และทำให้เขาได้รับบาดเจ็บทุกคนเลยช่วยกันพยุงตัวเพรสเข้ามาที่โถงทางเดิน และบังเอิญได้พบกับแซมที่อาศัยอยู่ในแฟลตเดียวกัน โมเสสจึงรีบดันประตูเข้ามาในห้อง และขอหลบอยู่ที่นี่เป็นการชั่วคราว แต่แซนก็ไม่ยอม เธอคว้ากีตาร์มาเป็นอาวุธ และไล่ทุกคนให้ออกจากห้องของเธอไป แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครที่กลัวเลยสักนิด เพราะเจ้าเอเลี่ยนที่อยู่ข้างนอกมันอันตรายกว่าตั้งหลายเท่า โมเสสจึงรับปากว่าจะไม่ทำอะไรแซนเพื่อแลกกับการให้เธอช่วยทำแผลให้กับเพื่อนของเขาแซนที่เป็นพยาบาลเลยยอมทำตามที่พวกเขาต้องการและเมื่อทำแผลเสร็จโมเสสก็เพิ่งจะสังเกตเห็นว่าเพื่อนคนหนึ่งของเขาได้หายตัวไป เพราะอาจจะพลัดหลงกันระหว่างที่หนีเข้ามาที่นี่ ก่อนที่เจ้าเอเลี่ยนจะกระโจนเข้ามาทางหน้าต่างทำให้ทุกคนกลัวเป็นอย่างมาก โมเสสจึงใช้ซามูไรฟันใส่มันจนแน่นิ่งไป และดูเหมือนว่าเอเลี่ยนตัวอื่นๆกำลังจะตามมาในอีกไม่ช้า พวกเขาเลยต้องรีบหาที่ซ่อนตัวใหม่ส่วนเฮดเขาได้สั่งให้ลูกน้องไปออกตามล่าตัวโมเสสและเพื่อนๆเพราะพวกมันลากตำรวจมายุ่งในถิ่นของเรา และอาจจะส่งผลต่อธุรกิจสีเทาได้ และเพื่อนของโมเสสที่หายตัวไป เขาก็มีชื่อว่าบิ๊กและอยู่ในถังขยะข้างๆแฟลตเพื่อซ่อนตัวจากเจ้าเอเลี่ยนนั่นเอง และคนอื่นๆที่เหลือก็พากันมาแอบที่ห้องของสาวๆ เพื่อรอจนกว่ารัฐบาลจะทำอะไรสักอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ไม่ทันไรเจ้าเอเลี่ยนก็ตามรอยพวกเขาจนเจอ มันกระโจนเข้ามาใส่เดนนิสและกัดเข้าที่หัว แต่โชคดีที่เขาใส่หมวกกันน็อกเอาไว้เลยรอดมาได้อย่างหวุดหวิดโมเสสเลยจะใช้ซามูไรฟันใส่มันอีกครั้ง แต่ดาบก็ดันไปติดเข้ากับผนังห้องจนไม่สามารถดึงออกมาได้ ซึ่งในขณะที่เอเลี่ยนกำลังจะจัดการกับเขา แซนก็เข้ามาช่วยได้อย่างทันเวลาและกลายเป็นเจ้าเอเลี่ยนที่ถูกจัดการเสียเองและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนว่าเจ้าเอเลี่ยนพวกนี้จะพุ่งเป้ามาที่โมเสสเท่านั้นเขาเลยบอกให้ทุกคนทิ้งเขาเพื่อเอาตัวรอดไปได้เลยพวกสาวๆจึงรีบพากันหนีออกไปข้างนอกเว้นแต่แซนและแก๊งเด็กแสบที่จะไม่ยอมไปไหนทั้งนั้นก่อนที่เฮดจะมาตามล่าพวกเขาพอดีแต่เจ้าเอเลี่ยนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเช่นกันพวกเด็กๆได้ใช้โอกาสนี้รีบหนีขึ้นไปชั้นบนส่วนเฮดก็รีบหนีเข้าไปในลิฟต์แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะเจ้าเอเลี่ยนได้ตามเข้ามาขย้ำพวกเขาได้ทันกลับมาที่บิ๊กเขาได้รับสายจากเดนนิสที่โทรมารายงานสถานการณ์ซึ่งเขาก็อยากจะตามออกไปช่วยแต่เจ้าเอเลี่ยนก็เฝ้าอยู่ด้านนอกไม่ยอมห่างไปไหนส่วนลูอิสที่คิดว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้วก็มารอขึ้นลิฟต์กลับบ้านแต่ยังไม่ทันจะไปถึงชั้นหนึ่งแก๊งเด็กแสบก็เข้ามาในลิฟต์ของเขาและกดกลับไปที่ชั้น 19 อีกครั้งซึ่งลูอิสก็กลัวเกินกว่าจะพูดอะไรและทำได้แค่ตามน้ำไปเท่านั้นจนเมื่อถึงชั้น 19 พวกเด็กแสบก็ยิงดอกไม้ไฟเพื่อดึงดูดความสนใจของเอเลี่ยนและใช้จังหวะนี้รีบพากันเข้าไปในห้องของรอนเพราะคิดว่าที่ห้องปลูกสมุนไพรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยมากที่สุดแต่ทว่าพวกเขากลับได้พบกับเฮดที่รออยู่ที่นั่นและในตอนที่โมเสสกำลังจะถูกจัดการฝูงเอเลี่ยนก็กระโจนเข้ามาทางหน้าต่างพอดีและจัดการกับเฮดเป็นคนแรกทำให้พวกเขาสามารถรอดมาได้อีกครั้งและในขณะที่กำลังซ่อนตัวอยู่ในห้องปลูกสมุนไพรโมเสสก็ได้ขอโทษแซนที่ทำแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้ว่าเธออาศัยอยู่ในแฟลตเดียวกันแซนเลยสอนว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ไม่สมควรโดนปล้นทั้งนั้นและเสื้อของโมเสสที่โดนแสง UV มันก็สะท้อนแสงออกมาลูอิสเลยบอกว่ามันคือฟีโรโมนที่ปล่อยออกมาจากเอเลี่ยนตัวเล็กและมันก็น่าจะเป็นตัวเมียเลยสามารถดึงดูดตัวผู้ได้มากขนาดนี้โมเสสเลยคิดย้อนกลับไปว่าทุกคนที่ถูกเอเลี่ยนจัดการก็ล้วนแล้วแต่เคยสัมผัสตัวเขาทั้งนั้นพร้อมกับคิดแผนการบางอย่างขึ้นมาได้ทุกคนจึงถูกส่องด้วยแสง UV เพื่อเช็คว่ามีคราบติดตัวอยู่หรือไม่และเว้นแต่โมเสสที่จะยอมใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อโดยเขาได้มอบแหวนแต่งงานคืนให้กับแซมและขอให้เธอฝ่าฝูงเอเลี่ยนไปที่ห้องของเขาที่อยู่ในชั้นเดียวกันและไม่น่าเชื่อว่าพวกเอเลี่ยนจะไม่ทำอะไรแซนเลยสักนิดเธอได้มาที่ห้องของเขาอย่างปลอดภัยและได้รู้ความจริงว่าโมเสสนั้นเขาเป็นแค่เพียงเด็กม.ต้นที่อาศัยอยู่ตัวคนเดียวมันเลยทำให้เขาต้องใช้วิธีหาเงินแบบผิดๆเพื่อเลี้ยงดูตัวเองจากนั้นแซนก็เปิดแก๊สในห้องครัวทิ้งเอาไว้และรีบพาทุกคนหนีออกไปจากแฟลตแห่งนี้ส่วนโมเสสเขาก็นำเจ้าเอเลี่ยนตัวเล็กมาห้อยเอาไว้ที่ด้านหลังและรีบวิ่งกลับไปที่ห้องของตัวเองซึ่งก็ทำให้เจ้าเอเลี่ยนตัวอื่นๆวิ่งไล่ตามเขาอย่างบ้าคลั่งและเมื่อได้โอกาสโมเสสก็จุดดอกไม้ไฟ จนทำให้เกิดการระเบิดขึ้น และเอเลี่ยนทุกตัวก็ถูกจัดการลงอย่างง่ายดายแถมโมเสสก็ยังรอดมาได้อย่างหวุดหวิดเพราะสามารถจับธงชาติที่ห้อยอยู่ที่ระเบียงได้ทัน ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้ามาจับกุมแก๊งเด็กแสบทุกคน เพราะยังไงพวกเขาก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งผิดกฎหมายอยู่ดี แต่ชาวแฟลตกลับไม่คิดแบบนั้น พวกเขาได้ยกย่องว่าโมเสสเป็นวีรบุรุษที่ช่วยเหลือโลกใบนี้เอาไว้ และส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ จนเขาสัญญากับตัวเองว่าจะไม่เดินทางผิดอีกเป็นอันขาด และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือพวกเอเลี่ยนไม่ได้มาที่นี่เพื่อยึดครองโลก แต่มันมาตามกลิ่นของฟีโรโมนที่เจ้าเอเลี่ยนตัวเล็กถูกโมเสสจัดการ และมันก็ทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้กับโมเสสต้องพากันซวยไปด้วย เขาเลยรับผิดชอบเรื่องทั้งหมด โดยการใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ และกลายเป็นวีรบุรุษของคนในย่านนั้น หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ที่ 6.6 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ 90%ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ